สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักของคุณครูวารุณีนะคะ วันนี้นะคะในรายวิชาการงานคุณครูก็จะพาเด็กๆมาทำแซนด์วิชง่ายๆนะคะ จากขนมปัง วันนี้ขนมปังที่คุณครูวารุณีใช้จะเป็นขนมปังโฮลวีตนะคะ เป็นขนมปังธัญพืชด้วยนะคะอ่ะอันดับแรกเลยเรามาดูส่วนประกอบในการทำแซนด์วิชนะคะ เป็นการทำแซนด์วิชแบบง่ายๆหนึ่งเลย นักเรียนคะตอนนี้เราต้องทานผักนะคะ ผักอันนี้จะเป็นผักใบเขียวแบบไหนก็ได้ที่นักเรียนชอบนะคะ อันนี้ก็จะเป็น หัวหอม หอมซอยนะคะ หั่นให้ละเอียดเผื่อแบบเด็กๆ บางคนไม่ชอบทานผักก็คือจะได้หั่นให้มันละเอียดนะคะ นี่เลยค่ะแครอทแครอทคุณครูก็หั่นมาเรียบร้อยแล้วนะคะ นอกจากนี้แซนด์วิชที่คุณครูทำจะเป็นแซนด์วิชปูอัดนะคะ นี่ค่ะปูอัดของคุณครูวารุณีแล้วก็เราก็จะมีน้ำครีมสลัดนะคะ เพื่อใช้ในการประสานให้เกิดความเหนียวเหนืดนะคะ แล้วก็ปูอัดที่คุณครูวารุณีได้หั่นแล้วก็ซอยเป็นชิ้นเล็กๆไว้แล้ว นอกจากนี้เสร็จแล้ว คุณครูก็ยังมีทูน่านะคะ เพิ่มรสชาติด้วยทูน่าเพื่อใครที่ชอบนะคะ ชอบรสชาติหรือชอบกลิ่นที่มันเผ็ดขึ้นก็จะใส่พริกไทยกับออริกาโน่นะคะ อันนี้คุณครูวารุณีได้เทผสมกันไปตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะคะอ่ะมาเลยค่ะเด็กๆขาเรามาผสมส่วนประกอบกันก่อนเลยนะคะ ส่วนประกอบทั้งหมดที่คุณครูหั่นไว้แล้วคุณครูก็จะเทรวมกันนะคะ อันนี้อันแรกเลยหอม ซอยนะคะ กินเพื่อที่จะได้ช่วยในการที่เราจะได้ไม่เป็นหวัดนะคะ แครอทนี่แครอทนะคะ แก้มจะได้แดงๆ แล้วเราก็ใส่เนื้อปูอัดลงไปเลยค่ะ นี่เดี๋ยวเราก็จะมาคนผสมเครื่องผสมทั้งหมดเข้าด้วยกันนะคะ นี่เห็นไหมเอ่ยสีสันน่าทานจังเลย แล้วเราก็เพื่อเพิ่มความหอมคุณครูวารุณีจะชอบความหอมความเผ็ดเล็กๆนะคะ คุณครูก็จะใส่พริกไทยลงไปด้วยนี่เลย อุปกรณ์ของคุณครูวารุณีเสร็จแล้ว เดี๋ยวคุณครูขออนุญาตตักแป๊บนึงนะคะ คุณครูก็จะใส่น้ำสลัดไปนี่เป็นคุณครูก็จะใส่น้ำครีมสลัดลงไปนะคะ นี่เลยใส่ลงไปเลย น้ำครีมสลัดของเรา ถ้านักเรียนสังเกตดีๆนะคะ วันนี้นักเรียนจะเห็นว่าภาชนะที่คุณครูใช้ส่วนใหญ่จะเป็นใบตองนะคะ เราใช้ใบตองเพื่อที่ว่าคลิปหน้านะคะ คุณครูจะมาสอนวิธีการพับใบตองใส่เป็นภาชนะอาหารในแบบต่างๆนะคะ นี่นะคะ เราได้แล้ว ส่วน อันนี้นะคะทูน่าคุณครูยังไม่ผสมนะคะ เดี๋ยวเราจะไว้ใส่แยกต่างหาก อันนี้ก็เป็นอุปกรณ์ขออนุญาตวางอุปกรณ์ไว้ข้างนอกนะคะ แล้วพอเราได้ส่วนผสมส่วนประกอบทั้งหมดของเราแบบนี้แล้วนะคะ เห็นไหม แล้วคุณครูก็จะ ผสมลงไปนะคะ เห็นไหมเอ่ย ถ้าเราชอบผักอะไรใส่ลงไปได้นะคะ หรือว่าจะใส่ปูอัดใส่ ลูกชิ้นใส่อะไรได้หมดเลยนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นลูกชิ้นฮอทดอกหรืออะไรก็อยากแนะนำให้เด็กๆได้นึ่งก่อนนะคะ นี่นะคะ เป็นการทำง่ายๆ ไม่ต้องใช้ไฟไม่ต้องใช้อะไร แต่ว่าเราก็ได้มีอาหารกินตามหลักอาหาร 5 หมู่เลยนะคะ5 หมู่มาจากไหน 5 หมู่มาจากไหนเอ่ย นี่เลย อันดับแรกนะคะ ถ้าขนมปัง ถ้าใครชอบทาครีมทาเนย หรือทาน้ำสลัดก็ทาลงไปได้ แต่ว่าคุณครูวารุณีใส่น้ำสลัดลงไปเยอะแล้วนะคะ ก็เลยไม่ทา นี่นะคะ ส่วนแรกเลย เดี๋ยวขออนุญาตใช้ที่คีบในการหยิบเนาะ เพื่อสุขอนามัย ถึงวันนี้คุณครูจะไม่ใช้ถุงมือ แต่ว่าคุณครูก็ ไม่พยายามใช้มือหยิบจับนะคะ อันนี้เราทำทานเอง ที่บ้านเห็นไหมคะเด็กๆคะ คุณครูใส่ลงไปเลยนะคะลูก ในนี้ก็จะมีทั้งผักมีปูอัด แต่ว่าขนมปังของเราก็จะเป็นแบบแผ่นใหญ่นิดนึงนะคะ เป็นขนมปังโฮลวีตผสมธัญพืชลงไป วันนี้เราก็จะห่อใช้ใบตองในการห่อนะคะ เห็นนักเรียนก็จะสังเกตเห็นว่าโอ้โห คุณครูวารุณีมีใบตองมาเยอะแยะเลย ภาชนะที่คุณครูพยายามใช้ก็จะเป็นใบตองนะคะ เด็กๆเห็นกันไหมเอ่ยเนี่ยค่ะ คุณครูก็จะทา อันนี้แล้วแต่ชอบเราใส่ลงไปได้เลยนะคะ เสร็จแล้วขนมปังอีกแผ่นหนึ่งของเรา ขนมปังเราชิ้นใหญ่มากเห็นไหม ชิ้นใหญ่ เราใช้ กี่ชิ้นดีเอ่ย 2-3 ชิ้นเนาะ เพราะว่ามัน รู้สึกว่าขนมปังของเรามันจะชิ้นใหญ่มากๆนะชั้นต่อไปนะคะ ขนมปัง พอวางขนมปังได้เสร็จแล้ว นี่เห็นไหมคะ ชิ้นที่หนึ่งแล้วทีนี้คุณครูก็จะใส่ผักใบเขียวนี้ลงไปนะคะ ผักก็แล้วแต่ชอบได้เลย ชอบผักอะไรก็ใส่ลงไป แต่ส่วนมากจะเป็นพวกผักสลัดหรือพวกผัก green oak red oak ก็ได้นะคะ วันนี้คุณครูไปหาที่ตลาดมีแต่ red oak นะคะ ใครชอบแบบไหนใส่ลงไปได้เลย จริงๆ หนูจะใส่มะเขือเทศก็ได้นะคะ แต่ว่าถ้าใส่มะเขือเทศก็ต้องระวังว่ามันจะเสียง่ายอ่ะ อันนี้ชั้นนี้เราใส่ผักลงไปแล้ว ใส่ผักลงไปแล้ว ชั้นนี้คุณครูขออนุญาตใส่น้ำสลัดกับนี้อีกนิดนึงนะคะ เพิ่มความอร่อยให้กับ คุณครูชอบ ใส่เยอะๆ เรากินเอง เราทำ ตามใจตามที่เราชอบได้เลยเรากินเองนะลูกเนาะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วคุณครูก็จะใส่ทูน่า อันนี้ทูน่าในน้ำแร่นะคะ ใครไม่ชอบหรือหาไม่ได้ก็ไม่ใส่ก็ได้นะคะ หรือใครจะเป็นทอดไข่ดาว ไข่ดาวทอดน้ำก็สามารถที่จะนำมาใส่ได้นะคะ ก็แล้วแต่ว่าเราจะ มีวัสดุอะไร จะเป็นไข่ต้มก็ได้นะคะ หั่นเป็นชิ้นบางๆ หรือว่าจะเป็นไข่ทอดน้ำ ไข่ดาวทอดน้ำเราก็เอามาใส่ได้ ก็เหมือนกับการที่เราซื้อเขาทั่วๆไปเลย อาจจะมีราคาแพง แต่ว่าเราทำเราก็ใส่ได้เยอะๆ เห็นไหมคะ ใส่ผักลงไปเลย เสร็จแล้ว เห็นไหมเอ่ย ทำไมมันน่ากินอะไรอย่างนี้ น่ากินมากค่ะ เสร็จแล้ว โอ้โห ขนมปังเรา ปกติขนมปัง ถ้าเราซื้อแบบทั่วๆไปมันก็จะไม่ชิ้นใหญ่ขนาดนี้ โอ้โห ถ้าเรากินแบบนี้ จุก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  นี่ขนมปังของเรา เราคงไม่กินกันแบบนี้เนาะ เพราะมันชิ้นใหญ่มาก เดี๋ยวคุณครูจะตัดนะคะ ถ้าเวลาในการตัดเราไม่ใช้วิธีการกดนะคะลูก คุณครูขออนุญาตเอานี้หลบเนาะ เดี๋ยวคุณครูจะได้ตัดให้ดูว่าตัดยังไงนะคะ มาเลยเข้ามาใกล้ๆค่ะลูกขา เข้ามาเข้ามาเข้ามา เห็นขนมปังเนาะ อันนี้วันนี้คุณครูมีมีดที่ใช้ในการตัดหั่นขนมปัง เห็นไหมมันจะมีฟัน แต่ว่าเราจะใช้มีดธรรมดาก็ได้ แต่ว่าขอให้เป็นมีดคมๆนะคะ คุณครูจะใช้วิธีการตัดลงไปเลย ฟืบ โอ้โห เราจะค่อยๆเลื่อยลงไปนะคะ เพราะว่าถ้าเรากดมันจะทำให้ขนมปังเราไม่สวยโห ตัดเป็น3ด้วยความที่ขนมปังเรามันชิ้นใหญ่เนาะ มันก็ยังใหญ่อยู่ คุณครูขอตัดให้มันเป็น4นะคะ เด็กๆขา นี่มาแล้วมาแล้ว ค่อยๆนะคะ ค่อยๆนะคะ โอ้โห ทำหนึ่งครั้งกินได้ทั้งบ้านกันเลยทีเดียว เสร็จเรียบร้อย เสร็จเรียบร้อย ขนมปังของคุณครูวารุณี นะคะ เป็นเมนูง่ายๆ ที่ประกอบไปด้วยเห็นไหม น่ากินไหมคะเด็กๆคะ นี่เลย เดี๋ยวคุณครูจะจัดใส่ตรงนี้ เดี๋ยวเราจะมาห่อด้วยใบตอง ห่อง่ายๆนะคะ เห็นไหม เราไม่ต้องใช้พลาสติกเลย โอ้โห ขนมปังคุณครู น่ากินจังเลย มีผักด้วยเห็นไหมคะ มีผักน่ากิน น่ากินจังเลย นี่ เห็นไหมคะเด็กๆ ถ้าเราจะกินได้เลยแบบนี้ก็กินได้นะคะ แต่ว่าใครบอกว่าคุณครูคะหนูอยากทำให้เป็นแพ็กเกจสวยๆ วันนี้ครูจะใช้ใบตอง นักเรียนเห็นใบตองเนาะ คุณครูขออนุญาตวางขนมปังไว้ก่อนแล้วเราจะมาห่อกันนะคะ วิธีการห่อก็ไม่ยาก ห่อง่ายๆนะคะ เด็กๆคะ เราจะไม่ทำอะไรที่มันยากเนาะ นี่เลย เราเลือกขนมปังมา1ชิ้นแบบนี้ เห็นไหมคะเด็กๆ เราวางขนมปังไว้บนใบตองของเราแล้วนะคะ นี่เลยขนมปังเราวางไว้แล้ว แล้วเราก็พับด้านข้างขึ้นมาอย่างนี้เห็นไหมคะ พอพับด้านข้างแล้วเราก็พับด้านข้างแบบนี้เข้าไป แล้วเราก็พับด้านข้างแบบนี้เข้าไปเห็นไหมคะ หลังจากที่เราพับเข้าไปแล้วเราก็นี่พับลงไปด้านล่าง อีกด้านหนึ่งเราก็ทำเหมือนกันเลย นี่นะคะ ขนมปัง พับเข้าไปเห็นไหมคะนักเรียนคะ นี่ เห็นไหมเอ่ย เราก็จะได้แซนด์วิชแบบรักโลกเห็นไหมคะ เราก็จะได้แซนด์วิชห่อหน้าตาสวยงามอ่ะไม้กลัดคุณครูอยู่ไหนนี่ไม้กลัดเราก็จะมีไม้กลัดนี่นะคะ เราก็จะกลัดลงไปด้านล่าง กัดลงไปด้านล่างตรงนี้นะคะแต่เดี๋ยวกลัวมันหกเดี๋ยวคุณครูวารุณีขอกัดก่อนนะคะลูก ขณะที่กัดก็ระวัง ทิ่มมือตัวเองไว้นะคะ นี่เสร็จแล้วแซนด์วิชของเรา หน้าตาน่าทานแถมยังแพ็กเกจรักโลกด้วยนะคะ ถ้าเด็กๆคนไหนทำแล้ว ก็ลองส่งมาให้คุณครูวารุณีดูนะคะ ว่าหนูทำแซนด์วิชแล้วหนูห่อได้แบบนี้ไหม คลิปต่อไปเดี๋ยวคุณครูจะสอนวิธีการทำพวกพับใบตองต่างๆนะคะ ที่เป็นรูปทรงแบบนี้เดี๋ยวเราเจอกันในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย